สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอบทที่ 11 เรื่องต้นทุนฐานกิจกรรม คำนวณต้นทุนผลิตภัณฑ์เปรียบเทียบระหว่างคิดแบบเดิมกับตัวฐานกิจกรรม โดยใช้ข้อมูลบริษัทต้นทุนกิจกรรมจำกัด ซึ่งผลิตสินค้า 2 ชนิด คือสินค้า A และ B โดยข้อมูลมีดังนี้ 1 ต้นทุนทางตรงมีรายละเอียดดังนี้ วัตถุดิบทางตรงสินค้า A 85,000 บาท สินค้า B 34,000 บาท ค่าแรงงานทางตรงสินค้า A 43,000 บาท สินค้า B 22,000 บาท 2 ต้นทุนค่าใช้จ่ายการผลิตที่ไม่สามารถระบุเข้าสินค้าได้โดยตรงมี กิจกรรมระดับกิจกรรมตัวผลักดันต้นทุนและต้นทุนตามตารางข้อ 2 โดยรวมต้นทุนทั้งหมดได้ 305,000 บาท 3 ปริมาณตัวผลักดันต้นทุนมีรายละเอียดดังตารางข้อ 3 จำนวนหน่วยผลิตสินค้า A 700 หน่วยสินค้า B 500 หน่วยจำนวนชั่วโมงเครื่องจักรสินค้า A 320 ชั่วโมงสินค้า B 280 ชั่วโมง จำนวนครั้งที่เตรียมการผลิตสินค้า A 12 ครั้ง สินค้า B 8 ครั้ง จำนวนครั้งที่ขนย้ายวัตถุดิบสินค้า A 6 ครั้ง สินค้า B 4 ครั้ง จำนวนชั่วโมงการตรวจสอบสินค้า A 26 ชั่วโมง สินค้า B 14 ชั่วโมง จำนวนแบบของผลิตภัณฑ์สินค้า A 4 แบบสินค้า B 6 แบบ การคำนวณวิธีที่ 1 คือการคำนวณต้นทุนตามปริมาณงานหลักคำนวณต้นทุนรวมและต้นทุนต่อหน่วยตามวิธีการการคิดต้นทุนแบบเดิม หากปันส่วนด้วยชั่วโมงเครื่องจักร ต้นทุนวัตถุดิบทางตรงสินค้า A 85,000 บาท สินค้า B 34,000 บาท ต้นทุนค่าแรงงานทางตรงสินค้า A 43,000 บาท สินค้า B 22,000 บาท ค่าใช้จ่ายการผลิตปันส่วนคิดจากต้นทุนรวมของค่าใช้จ่ายการผลิตที่ไม่สามารถระบุเข้าสินค้าได้โดยตรงหารด้วยจำนวนค่าใช้จ่ายการผลิตปันส่วนคิดจากต้นทุนรวมของค่าใช้จ่ายการผลิตที่ไม่สามารถระบุเข้าสินค้าได้โดยตรงหารด้วยจำนวนชั่วโมงเครื่องจักรรวมของทั้งสองสินค้าและคูณด้วยจำนวนและคูณด้วยจำนวนชั่วโมงเครื่องจักรของสินค้าที่ต้องการคำนวณ ดังนั้นค่าใช้จ่ายการผลิตปันส่วนสินค้า A จะได้ 170,650 บาท สินค้า B จะได้ 134,350 บาท รวมต้นทุนการผลิตของสินค้า A 298,650 บาท สินค้า B 190,350 บาท และปริมาณการผลิตของสินค้า A เท่ากับ 700 หน่วยสินค้า B 500 หน่วยต้นทุนต่อหน่วยคำนวณต้นทุนต่อหน่วยคำนวณจากรวมต้นทุนการผลิตหารปริมาณการผลิตจะได้สินค้า A 426.64 สินค้า B 380.70 การคำนวณวิธีที่ 2 การคำนวณต้นทุนฐานกิจกรรมคำนวณอัตราต้นทุนฐานกิจกรรมแต่ละกิจกรรม ต้นทุนกิจกรรมมาจากที่โจทย์กำหนด ปริมาณตัวผลักดันต้นทุนมาจากการนำตัวผลักดันต้นทุนแต่ละกิจกรรมของทั้งสินค้า A บวกสินค้า B และหาอัตราต้นทุนฐานกิจกรรมโดยต้นทุนกิจกรรมหารปริมาณตัวผลักดันต้นทุน หาออกมาแล้วจะได้ดังตามตาราง 2 คำนวณต้นทุนรวมของสินค้าทั้งสองชนิด โดยใช้วิธีการปันส่วนต้นทุนฐานกิจกรรม คำนวณหาต้นทุนการผลิตโดยนำต้นทุนวัตถุดิบทางตรงบวกต้นทุนค่าแรงงานทางตรงบวกค่าใช้จ่ายการผลิตทุกกิจกรรม โดยค่าใช้จ่ายการผลิตคิดจากปริมาณตัวผลักดันต้นทุนคูณอัตราต้นทุนฐานกิจกรรม และนำต้นทุนการผลิตหารกับปริมาณการผลิตจะได้ต้นทุนต่อหน่วย จะได้ดังนี้ ต้นทุนการผลิตสินค้า A 298,650 บาท และจะได้ต้นทุนต่อหน่วยออกมาเป็น 426.64 สินค้า D ต้นทุนการผลิต 190,350 บาท แล้วจะได้ต้นทุนต่อหน่วยออกมาเป็น 380.70 การเปรียบเทียบการคำนวณต้นทุนทั้งสองวิธีจะเห็นว่าทั้งสองวิธีมีการคำนวณที่คล้ายกัน โดยเริ่มจากการนำต้นทุนวัตถุดิบทางตรงบวกกับต้นทุนค่าแรงงานทางตรงและค่าใช้จ่ายการผลิตรวมกันเพื่อให้ได้ต้นทุนการผลิตทั้งหมด จากนั้นจึงนำต้นทุนการผลิตหารกับปริมาณการผลิตเพื่อคำนวณต้นทุนต่อหน่วยความแตกต่างระหว่างสองวิธีนี้อยู่ที่การคำนวณค่าใช้จ่ายการผลิต ขอบคุณที่รับชมกันจนจบค่ะ